คุณผู้ชมคะเยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีวันนี้นะคะ เรามากันที่คลาสเรียนแบบค่ะ แล้วก็อยู่กับนางแบบหลายท่านมาก เดินให้ดูหน่อยได้ไหมคะเดินนิดนึงค่ะ เพราะบางคนนะคะก็จะไปที่ปารีสบ้างนะคะ บางคนก็นี่เลยค่ะ เตรียมความพร้อมที่จะไปลาวนะคะ ในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะคะ แน่นอนว่าเราก็ได้ยินกันมานานว่าคำว่านางแบบอินเตอร์ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะนางแบบอินเตอร์นี่มันคือยังไง ต้องแบบเรียนรู้ตรงไหนบ้างจุดไหนทำให้เราเนี่ยพาไปถึงจุดหมายปลายทางในการเป็นนางแบบอินเตอร์ได้
ความมั่นใจค่ะ
เนี่ยความมั่นใจเลยใช่ไหมคะ
ความมั่นใจค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยนะคะ กับคุณครูโอปอนะคะ แล้วก็นางแบบสาวนะคะ น้องเอลิเซีย แล้วก็น้องคนอื่นๆด้วยนะคะว่าความเป็นแบบอยากเป็นนางแบบนะคะ goal ของเขาเขาวางไว้ตรงไหน แล้วก็เรียนนางแบบจะต้องเรียนกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เรื่องโภชนาการด้วยสำคัญหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทุกพื้นที่คือรันเวย์กับ สอง ชั่วโมงของทุกวันที่ต้องให้กับการซ้อมเดิน เพื่อให้ร่างกายปรับตัวและชินกับการอยู่บนส้นสูงมากกว่า ห้า นิ้ว แต่สำหรับนางแบบแล้ว การเดินแบบสวยเดินดียังไม่พอค่ะ เพราะต้องสร้าง inner ผ่านใบหน้าให้เหมาะกับ character ของเสื้อผ้า และเสียงเพลงบนรันเวย์ด้วย นี่เป็นคลาสสอนเดินแบบโดยครูโอปอพิไลวัน นางแบบลูกอีสานที่เคยพาตัวเองสู่ระดับอินเตอร์ และเคยปรากฏตัวเป็นนางแบบไทยในโฆษณาน้ำหอมเดวิดแบ็คแฮมเมื่อหลายปีก่อน โดยนางแบบที่มาเรียนกับครูโอปอวันนี้ คือคนที่ได้งานเดินแบบทั้งลาวแฟชั่นวีค ปารีสแฟชั่นวีค และนิวยอร์กแฟชั่นวีคช่วงปลายเดือนที่จะถึงนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ปัญหาที่มาส่วนใหญ่เลยที่ผู้ปกครองส่งนักเรียนมาคือจะมีปัญหาเรื่องคอยื่น ดังนั้นวิธีแก้ก็คือคุณครูพี่ปอก็จะปรับในเรื่องของคอตรงนี้ค่ะ คอในส่วนของตรงนี้ให้เขาดันจากที่เขายื่นตรงนี้ให้เขาดันแบบดันคอไปแล้วให้ฝึก ครั้งแรกที่น้องเพร์ลมาก็อาจจะยังไม่ชินจนกระทั่งเขาฝึกไปประมาณเดือนสองเดือนนะคะคอเขาจะเริ่มตรงขึ้นตรงเนี้ย
อ่า
อ่าพอคอตรงขึ้นเสร็จปุ๊บเมื่อก่อนหลังเขาจะหลังเขาจะค่อมของน้องเพร์ลก็จะมีปัญหาตรงนี้ ก็เลยคุณครูก็เลยปรับแก้โดยการใช้อ่าไม้ดัดขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ตรงช่วงไหล่อะค่ะอ่าได้ฝึกให้ร่างกายจำอ่าด้านหลังโอเค
ดูได้ไหมได้ไหมด้านหลัง อ่านี่เลยอู้
ใช่เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เวลาเขาเดินกับส้นสูงก็ฝึกให้เขาเดินกับไม้ดามหลังตรงนี้ด้วย เพื่อให้เขาให้ร่างกายหรือว่า ความจำหรือว่าสมองเขาเนี่ยจำนะคะว่าว่าแบบให้ดันคอตรงนี้ให้ติดกับไม้อย่างเงี้ยค่ะ อ่า
สำหรับนางแบบเด็กที่ครูโอปอกำลังติวเข้มอยู่นี้ คือน้องโพลลิมปิเวศกรูบิชิชวัย สิบเอ็ด ขวบค่ะ ก็เป็นนางแบบเด็กอีกคนที่เรียนเดินแบบมาตั้งแต่ สิบ ขวบ น้องโพลเล่าว่าเพราะเป็นคนตัวสูง คุณแม่เลยแนะนำให้มาเป็นนางแบบ ซึ่งเจ้าตัวก็มุ่งมั่นกับด้านนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนแรกอะปีปีที่แล้วอะก็ไปเดินแบบมาแต่ว่าไม่ได้มานานแล้วก็ถึงวันนี้ก็ค่อยมาเดินใหม่ค่ะ
อืมอืม
ก็จะไป fashion week ที่ลาวอะค่ะ
ที่ลาว
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าหนึ่งปีเหมือนกันที่ห่างหายจากรันเวย์
ค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นนางแบบคะ
ก็บอกว่าตัวสูงหนูก็รูปร่างดีแม่หนูก็คิดว่าจะแบบมีอนาคตเหมือนกันนะคะ
เอ อเนาะแม่เลี้ยงดูยังไงตอนเด็กๆคือแม่ให้กินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
บอกว่าแม่ก็จะแบบตื่นเช้ามาทำอาหารแบบว่าที่ที่บอกว่า healthy แต่หนูที่หนูชอบอะค่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรแบบพิเศษมากอะค่ะ
อะ อะไรที่เรากินตอนเช้าที่แม่ทำให้
ก็จะเป็นสตรอเบอรี่หรือไม่ก็ผลไม้เยอะอะค่ะ
เพราะปัจจุบันเทศกาลแฟชั่นหลายแห่งเปิดรับความหลากหลายและขยายเพดานอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป ทำให้เราได้เห็นนางแบบหลายกลุ่มอายุ ทั้งสีผิวและรูปร่างที่แตกต่าง นี่เป็นเหตุผลให้ปุ้ยอัญชลี สาววัย สี่สิบ ปี อยากลองเปิดโอกาสให้ตัวเอง จนล่าสุดได้งานเดินแบบที่ลาวเช่นกัน โดยปุ้ยอัญชลีเล่าว่าการมาเป็นนางแบบในวัยเลขสี่อาจต้องทุ่มเทซ้อมหนักกว่านางแบบรุ่นน้องด้วยความเคยชินของร่างกายในการเดินท่าทางปกติ และการยืนบนส้นสูงมากกว่า ห้า นิ้ว อาจไม่ง่ายจริงๆค่ะ อย่างวันนี้สูงคนละเท่าไหร่คะ ที่ใส่มาซ้อม ซ้อมอย่างเดียวสูงคนละเท่าไหร่ ของพี่สูงเท่าไหร่
ก็ประมาณ ห้า นิ้วอะค่ะ
ห้านิ้ว
อันนี้ ห้า นิ้วเหมือนกัน
ห้านิ้ว
ใช่
อืม
มัน มันกี่ชั่วโมงต่อวันคะ ต้องซ้อมแล้วมาอยู่บนห้านิ้วเนี่ย
อืม
อืม ก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ใช่ ก็ฝึกไปเรื่อย ๆ ค่ะ ใช่
แล้วเดินแบบเจ็บที่สุด
มันไม่ถึงกับ ถ้าเกิด ไม่ ไม่เจ็บขนาดนั้น ใช่
ไม่เจ็บมากค่ะ มันใส่จนชินแล้วค่ะ
เพราะคู่นี้ไง ถ้าเป็นคู่ของที่เขาเตรียมมาให้เราตายแน่เลยอ่ะ เราเคยเจอไหมแบบว่าเราไปเดินแล้วแบบเขาเตรียมรองเท้ามาให้เราอย่างเช่นน้องเจแกต้องเคยแน่ มันไซส์หลวมไปใหญ่ไปเล็กไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยค่ะ เคยเจอทุกขนาด ใช่ แต่ว่าก็เคยเจอเล็กสุดก็ เอ่อ สามสิบแปด โดยความที่ตัวเองใส่ สามเก้า สี่สิบ ใช่ ก็เลยแบบ ในเมื่อมันแบบใกล้จะเดินแล้วอะ มันทำอะไรไม่ได้ มันก็ต้องเดินไปอย่างนั้นเลย ใช่ แต่ว่าคือว่ามันต้อง The show must go on เท่านั้น เราก็ต้องทำให้ได้
แม้อาชีพนางแบบจะเป็นอาชีพที่เปิดรับความหลากหลาย แต่ครูโอปอก็ไม่ได้สอนแค่วิธีการเดินแบบเท่านั้นนะคะ ยังสอนทักษะอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อการเป็นนางแบบอาชีพ โดยเฉพาะเรื่องของภาษา เพราะหากอยากเป็นนางแบบที่ประสบความสำเร็จแล้ว ก็ต้องสื่อสารได้มากกว่าสองภาษาค่ะ
ถ้าเราสื่อสารภาษาได้มันก็เป็นใบเบิกทางด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะต้องต้องพัฒนาตัวเองเยอะๆ หุ่นเราดีแล้วเรานู่นนี่นั่นดีแล้ว ภาษาก็ต้องได้การวางตัวการทำงานก็ต้องก็ต้อง
ก็ต้องเหมือนกัน
ก็ต้องเหมือนกัน ก็ต้องแบบต้องครบอะค่ะมันเลยต้อง train กันจริงจังมันไม่ใช่แค่เดินแล้วจบ อันนั้นโอปอพยายามให้อุตสาหกรรมโมเดลอะให้เหมือนมันเป็นอาชีพ ไม่ใช่ entertainment อย่างเดียว หมายถึงว่าให้สามารถทำเป็นอาชีพทำมาหากินได้ตลอดอะทำทำสามารถทำเป็นอาชีพได้ตลอดตรงนี้ค่ะ
นอกจาก train เพื่อไปเป็นนางแบบอาชีพแล้ว ครูโอปอยังให้แง่คิดสำหรับผู้ที่มีฝันอยากเป็นนางแบบทุกคนด้วย ว่าอาชีพนี้อาจไม่ยั่งยืน และอาจไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ใจหวัง ซึ่งอนาคตเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน ก็จะคอยบอกกับนางแบบทุกคนในคลาสว่า การมีความสามารถที่หลากหลาย จะช่วยให้ชีวิตไปได้ไกลกว่าที่คิดค่ะ อาซือรีมามะ ThaiPBS รายงาน